รายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพม.5 นะคะ หลังจากที่มิสเช็คชื่อเช็คการเปิดจ้องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ เราเรียนในเรื่องของปฏิกิริยารีดอกไปในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วนะคะมิสก็จะขอทบทวนตรงนี้ซ้ำให้นิดว่าอย่างที่มิสบอกเลยว่าคาบนี้ มิสมีแบบทดสอบที่เป็น quiz มาให้นักเรียนทำในเรื่องของปฏิกิริยารีดอกเพื่อเก็บคะแนนในหน่วยนี้นะคะ แล้วก็นอกจากเก็บคะแนนหน่วยนี้แล้ว แบบทดสอบนี้ยัง มีมากกว่า 5 ข้อที่มิสดึงไปออกข้อสอบปลายภาคนะคะ ดังนั้นใครที่ไม่เข้ามาในวันนี้นะคะ คนที่ไม่เข้ามาในวันนี้ นักเรียนจะต้อง มาขอทำแบบทดสอบหรือทำควิส ย้อนหลังเพื่อเก็บคะแนน 10 คะแนนตรงนี้ เพราะว่าถ้านักเรียนไม่ทำแบบไม่เข้าเรียน 10 คะแนนนี้ของนักเรียนมันก็จะหายไปนะคะ ดังนั้นใครที่เข้าเรียนวันนี้ถือว่าโอเค 10 คะแนนนี้นักเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไปนะคะ ขึ้นอยู่กับการทำข้อสอบของนักเรียน ทีนี้มีขอทบทวนเนื้อหาซ้ำนะคะ ในส่วนของปฏิกิริยารีดอกจากคาบที่แล้วมีเปิดวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างโลหะสังกะสีกับสารละลายทองแดงนะคะ สารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะ สังกะสีก็คือแผ่นสีเทาๆนะคะ แผ่นสังกะสีก็คือแผ่นสีเทาๆตรงนี้นะคะ ก็เอาไปจุ่มในสารละลายตัวหนึ่งสีฟ้าๆตัวนี้สารละลายตัวนี้ชื่อว่าคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะ เมื่อนำไปจุ่มแล้วเราทิ้งเอาไว้สักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าเราสังเกตด้วยตาเปล่านะคะเดี๋ยวนี้ย้อนกลับวิดีโอให้นะคะ แป๊บนึงนะ ถ้าเราสังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ย เราจะเห็นว่าพอเราทิ้งเอาไว้ 1-2 นาทีนะคะ แผ่นของสังกะสีมันเริ่ม มีสีที่ทำไมคะลูก มีสีเป็นยังไงเอ่ย รู้สึกว่าจะเหลือเวลาเก็บคะแนนสำหรับการตอบคำถามอีกแค่ สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้านะคะ ดังนั้นใครที่รู้ตัวว่าคะแนนเรายังไม่ค่อยเยอะหรืออะไรเงี้ยพยายามตอบคำถามนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งของ คะแนนเก็บนักเรียนมาจากการตอบคำถามในคาบเรียนนี่แหละ มิสสอบถามว่า เวลาที่เราทิ้งแผ่นสังกะสีนะคะ เอาไว้ในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตสัก 1-2 นาที มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นคะลูก ใครจะตอบกดสัญลักษณ์ยกมือขึ้นมาได้เลย
สีจะเปลี่ยน
มีคน รู้สึกว่ามีเสียงของคนตอบแล้วก็มีคนยกมือ2คนอ่ะดีมเคนน้ำโมอ่ะให้3คนเลยมิดบวกคะแนนให้ทั้ง3คนเลยอ่ะดีมอธิบายก่อน
มีฟองอากาศครับ
มีฟองอากาศโอเคค่ะเคนค่ะ
เปลี่ยนเป็นสีดำ
เปลี่ยนเป็นสีดำค่ะน้ำโมค่ะ
อุณหภูมิจะเปลี่ยนครับ
อุณหภูมิจะเปลี่ยนถ้าเราจับที่จริงๆถ้าการทดลองเนี้ยถ้าเราจับที่บีเกอร์ค่ะจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะจะเริ่มมีความร้อนเพิ่มขึ้นโอเคขอบคุณทั้ง3คนค่ะลูกเอามาลงได้เลย บวกคะแนน3คนนี้เพิ่มแล้วนะคะ ก็คือถ้าเราทิ้ง ซิงค์สารละลายซิงค์นะคะ หรือว่า แผ่นสังกะสีเนี่ยลงในสารละลาย copper sulfate เอาไว้ 1-2 นาที มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ โดย แผ่นสังกะสีจะสีเปลี่ยนไป มีฟองแก๊สเกิดขึ้นนะคะ มีอุณหภูมิสูงเกิดขึ้น ซึ่งมันเกิดจากการเกิดปฏิกิริยาเคมี โดยปฏิกิริยานั้นเราเรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ เมื่อเรานำมาขูด อันนี้มิจะไม่เปิดเป็นวิดีโอนะ มิเปิดเป็นภาพเลย เพราะว่าคาบที่แล้วมิเปิดเป็นวิดีโอให้เราไปแล้วนะคะ เมื่อเราเอาแผ่นสังกะสีขึ้นแล้วเราขูดแผ่นสังกะสีนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีสีน้ำตาลแดงมาเกาะ ไอ้สีน้ำตาลแดงตรงนี้ค่ะ มันคือไอออนของทองแดง ที่อยู่ในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตนั่นแหละ มันมาทำปฏิกิริยากับ แผ่นสังกะสีนะคะ ซึ่งมันจะเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยารวมแบบนี้ซิงค์บวกกับ copper ion นะคะ แล้วได้เกิดการ เปลี่ยนแปลงกลายเป็นซิงค์ไอออนแล้วก็ copper ที่เป็นสีน้ำตาลเป็นทองแดงออกมานะคะ ทีนี้ เนี่ยค่ะ มันคือภาพการทดลองของการทดลองนี้ โดยมีปฏิกิริยารวมตรงนี้นะคะ แล้วก็ปฏิกิริยาย่อย2ปฏิกิริยา อันนี้คือรูป ของ โมเดลที่แสดงให้ดูนะคะว่าซิงค์ตอนแรกที่เป็นสีเทาอะค่ะเป็น Zn ปกติ หลุดออกเป็นซิงค์ไอออนนะคะลอยออกไป สารละลาย สีฟ้าเนี่ยค่ะมันก็จะมีสีที่จางลงเป็นสีฟ้าอ่อน แล้วก็ แผ่นสังกะสีจากที่เป็นแผ่นเต็มๆก็เริ่มมีการผุก่อน ถ้าเราทำการทดลองจริงๆ เราจะเห็นเลยว่าแผ่นสังกะสีมันมีความบางลงนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูจากวิดีโอเราอาจจะไม่เห็นความบางของเขา แต่สิ่งที่นักเรียนจะเห็นชัดก็คือรูปนี้ ประจุของ copper อะค่ะทองแดง Cu เนี่ยจากที่เป็น Cu 2บวกอยู่ในสารละลายก็ เปลี่ยนกลายเป็น Cu ปกติ ก็คือเป็นทองแดงเป็นสีน้ำตาลแดงมาเกาะที่แผ่นสังกะสี อันนี้คือปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ปฏิกิริยารีดอกเนี่ย มันจะมีข้อสอบที่ถามนะคะ ว่าปฏิกิริยารีดอกเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ดังนั้นตั้งใจฟังดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่เกิน 5 นาทีมีอธิบายไม่เกิน 5 นาทีเดี๋ยวจะให้ไปทำแบบทดสอบแล้วนะคะ ปฏิกิริยารีดอกมันคือปฏิกิริยาที่มีปฏิกิริยาย่อยอยู่ 2 ปฏิกิริยาในนั้นนะคะ เป็นปฏิกิริยาที่มีการ โอนถ่ายอิเล็กตรอนกันนะคะ มีการให้กับรับอิเล็กตรอนด้านใน โดยแบ่งย่อยเป็น 2 ปฏิกิริยา ก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันกับปฏิกิริยารีดักชัน ทีนี้มิสสอบถาม ให้คะแนนแล้วกันนะคะ ให้คะแนน เตรียมกดสัญลักษณ์ยกมือนะคะ แต่ว่าคำถามนี้ค่อนข้างที่จะ ถามว่ายากไหมนิดหนึ่งนะคะ มีความยากอยู่นิดหนึ่ง ดังนั้นถ้ามีหนังสือเรียนเปิดหนังสือเรียนประกอบนะคะเดี๋ยวมีขอหยิบหนังสือเรียนแป๊บนึง จะใบ้ให้ว่าอยู่ประมาณหน้าไหนนะคะ มันเป็นเรื่องสุดท้ายของนักเรียนแล้วเรื่องเนี้ย คำตอบจะอยู่ประมาณหน้า
เนี่ย
ค่ะ
ที่
คำตอบจะอยู่ประมาณหน้า133นะคะ ถ้ามีหนังสือเรียนนะคะพกติดตัวไว้ไม่ถามว่า ปฏิกิริยาไหนมีการให้อิเล็กตรอนนะมีสองชื่อ oxidation กับ reduction แล้วโมเอาสัญลักษณ์มือลงก่อนค่ะเดี๋ยวมีจะนับ1 2 3แล้วให้กดสัญลักษณ์มือยกขึ้นมานะคะ คนที่ยกคนแรกคือคนที่ได้ตอบนะ มีสองปฏิกิริยาให้เลือก oxidation กับ reduction ปฏิกิริยาไหนเป็นปฏิกิริยาที่ให้อิเล็กตรอนนะคะ เตรียมกดยกมือนะคะ เตรียมกดยกมืออย่าเพิ่งใจเย็นลูกเดี๋ยวพี่ขอนับ1 2 3ก่อนนะคะน้ำโมเอามือลงก่อนโอเค เตรียมยกมือนะคะ1 1 2 3ยกค่ะ ผิงขึ้นคนแรกค่ะ ผิงเด้งขึ้นคนแรกเลยนะคะ ผิงปฏิกิริยาไหนเป็นปฏิกิริยาที่ให้อิเล็กตรอนคะลูก
ปฏิกิริยารีดักชันค่ะ
reduction ให้อิเล็กตรอนเหรอคะ
เอ้ยออกซิเดชันค่ะขอโทษค่ะ
oxidation โอเคค่ะบวกคะแนนผิงค่ะ คนที่สองที่ยกมือไว้บีมค่ะบีม ปฏิกิริยาไหนเป็นการรับอิเล็กตรอนค่ะ
Reduction.
Reduction ค่ะ เมื่อกี้นี้วลิตยกมือวลิตยกมือมิดอยากให้คะแนนเพราะว่าอะไรรู้ไหมแต่ข้อคำถามหมดแล้ว แต่ว่า มิดมองว่าวลิตเขาก็ให้ส่วนร่วมในการเรียนด้วยนะคะวลิตเมื่อกี้นี้สรุปให้มิดฟังอีกทีหนึ่งได้ไหมคะวลิตว่าปฏิกิริยาไหนให้อิเล็กตรอน ปฏิกิริยาไหนรับอิเล็กตรอนคะลูก
อ่า reduction ให้
ดีเหรอลูกเอาใหม่เอาใหม่ oxidation ทำไมเอ่ย
oxidation รับอิเล็กตรอนครับ
oxidation รับอิเล็กตรอนหรือเปล่าดูดีๆลูก สลับกันสลับกันวลิตตอบไหม oxidation ทำไมคะลูก
oxidation ไม่ให้อิเล็กตรอน
<laughs> Oxidation เนี่ยมิดเขียนให้แล้ววลิตมิดช่วยมิดวลิตสุดๆเลยนะ
oxidation ให้อิเล็กตรอน
โอเคค่ะ reduction ล่ะลูก
ไม่ให้อิเล็กตรอนครับ
ไม่ให้อิเล็กตรอนเรียกว่ารับอิเล็กตรอนโอเคค่ะ บวกคะแนนทั้ง3คนเลยนะคะ ก็คือมีวลิตมี ผิง มีบีมนะคะ ดังนั้นมิจะบอกว่านักเรียนไม่ต้องกลัวการยกมือแล้วตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าถึงนักเรียนตอบไม่ได้มิตก็จะช่วยให้นักเรียนตอบให้ได้อยู่ดีนะคะอ่ะ สองปฏิกิริยาย่อยๆใน redox นะคะ ในปฏิกิริยา redox ก็คือปฏิกิริยา oxidation กับ reduction โดยปฏิกิริยา oxidation เนี่ยเขามีหน้าที่ในการ ให้อิเล็กตรอน ดังนั้นปฏิกิริยาไหนที่ให้อิเล็กตรอนคนอื่นไป เราจะเรียกว่าครึ่งปฏิกิริยา oxidation ปฏิกิริยาไหนที่มีการรับอิเล็กตรอนมานะคะ รับอิเล็กตรอนมา เราจะเรียกเขาว่าครึ่งปฏิกิริยา reduction นะคะ ไปดู ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้คือ บทสรุปของปฏิกิริยา redox นะคะ ก็คือ อิเล็กตรอนเนี่ย มันจะมีการให้และรับเกิดขึ้นในปฏิกิริยา redox โดยที่ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ นักเรียนหาจุดโน้ตไว้นะว่า ปฏิกิริยาออกซิเดชันให้อิเล็กตรอน นะคะ ตรงเนี้ยออกข้อสอบบ่อยมาก ตัวสีเขียวๆเนี่ย ข้อสอบมิดก็ออกเช่นกันนะคะ ตรงสีเขียวๆเนี่ยออกข้อสอบบ่อยมาก โดยข้อสอบมิดก็ออกตรงนี้เหมือนกันนะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยเขาเป็นการให้อิเล็กตรอน แล้วสารที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ เราจะเรียกว่าตัว reduce มันมีสองชื่อ ตัว reduce หรือตัวถูกออกซิไดซ์ มันเป็นตัวเดียวกัน ตัว reduce กับตัวถูกออกซิไดซ์มันเป็นตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นในปฏิกิริยาออกซิเดชันจะมีตัว reduce หรือตัวถูกออกซิไดซ์นะคะ ชื่อมันจะค่อนข้างซับซ้อนอย่างที่มิตบอกเลย ชื่อมันจะค่อนข้างซับซ้อน อ่ะก็ในกรณีเช่นตัวอย่างนักเรียนดูตรงนี้นะคะ Cu copper เนี่ย ตอนแรกเขาไม่มีประจุนะคะ เขาไม่มีประจุ ทีเนี้ย เขามีการ ให้อิเล็กตรอนไป ให้อิเล็กตรอนไปนะคะ รูปแบบการให้อิเล็กตรอนเป็นแบบนี้ทำให้เลขออกซิเดชันของเขาเพิ่มขึ้นนะคะ จาก0ตรงเนี้ยตอนแรกมี0นะคะ เพิ่มมาเป็น2บวก ลักษณะแบบนี้คือปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ จากฝั่งทางด้านซ้ายมือเป็น0แล้วมีประจุเพิ่มขึ้น แปลว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ต่อมาถ้าเป็นปฏิกิริยา reduction ตัวนี้นะคะ reduction เขามีการรับอิเล็กตรอน รับอิเล็กตรอนนะคะ สารที่อยู่ในปฏิกิริยา reduction เราจะเรียกว่าตัว oxidize หรือว่าตัวถูก reduce มันเป็นสารตัวเดียวกัน นะคะ ตัว oxidize หรือตัวถูก reduce นะคะ ปฏิกิริยาตัวอย่างเช่นเหล็กนะคะตอนแรกมีประจุอยู่2บวก มีประจุอยู่2บวก2บวกคือตรงนี้นะดูตรงนี้นะคะลูกแล้วเขารับอิเล็กตรอนมาเพราะว่าปฏิกิริยา reduction เป็นปฏิกิริยาที่รับอิเล็กตรอนเครื่องหมายบวกหมายถึงการรับอิเล็กตรอนนะคะ ทำให้เลขออกซิเดชันของเขาจาก2บวกเหลือเป็น0ตรงนี้คือ0นะเพราะว่าเขาไม่มีประจุด้านบนตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเลขออกซิเดชันจาก2บวก กลายไปเป็น0ลักษณะแบบนี้เรียกว่ารับอิเล็กตรอนมานะคะรับอิเล็กตรอนมาเลขออกซิเดชันเลยกลายเป็น0นะคะ อันนี้คือปฏิกิริยา reduction อ่ะ เดี๋ยวทวนซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นปฏิกิริยา oxidation จะให้อิเล็กตรอนนะ ให้อิเล็กตรอน เวลาที่เราเขียนสมการ อิเล็กตรอนจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะก็คือให้อิเล็กตรอนไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเอง แต่ถ้าเป็นปฏิกิริยา reduction นะคะ มีการรับอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนจะอยู่ ทางด้านสารตั้งต้นก็คือจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยมีการรับอิเล็กตรอนมานะคะรูปแบบของสมการมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้ เอามาเปรียบเทียบให้ชัดเจนนะคะแต่นักเรียนอันเนี้ยมันค่อนข้างละเอียดและมันดูค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่มิดเอามาให้นักเรียนดูเพราะว่าอันนี้เป็น แนวคิดระดับของมหาวิทยาลัยก็คือใน รายวิชาเคมีไฟฟ้าเลยนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเรียนเรื่องนี้ คือมันต้องเรียนครึ่งปฏิกิริยา oxidation reduction นะคะถ้าใครไปเรียนในส่วนของ วิศวะเคมีวิศวะต่างๆนะเคมีไฟฟ้าเนี่ยต้องเรียนแน่นอน นักเรียนจะต้องเรียนเรื่องนี้ก็คือ ปฏิกิริยา oxidation reduction อ่ะฝั่งนี้เป็นปฏิกิริยา oxidation สมการของปฏิกิริยา oxidation เนี่ยเขาให้อิเล็กตรอน ให้อิเล็กตรอนแปลว่าอิเล็กตรอนเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะคะอันนี้มีให้ดูความแตกต่างนะ ตัวนี้ให้อิเล็กตรอนให้อิเล็กตรอนหรือว่าบางคนก็ใช้คำว่าเสียอิเล็กตรอนก็คือให้เขาไปอ่ะเสียไปนะคะ เกิดปฏิกิริยา oxidation รูปแบบของสมการก็คืออิเล็กตรอนจะอยู่ทางด้าน ขวามือนะคะส่วนปฏิกิริยา reduction ตัวเนี้ยปฏิกิริยาเนี้ยมันเป็นการรับอิเล็กตรอนนะคะดังนั้นอิเล็กตรอนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมคะคือรับมา ประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาจะบอกว่าถ้าตัวไหนเป็นตัว เสียอิเล็กตรอนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าถูกออกซิไดซ์เป็นตัว reduce นะคะ ตัวไหนรับอิเล็กตรอนแปลว่าถูก reduce เป็นตัวออกซิไดซ์ซึ่งชื่อมันซับซ้อนมากนะคะงงงวยมาก แต่ว่านักเรียนไม่ต้อง ละเอียดลึกซึ้งทำเป็นสมการขนาดนี้ข้อสอบมิดไม่ออกลึกแบบนี้แน่นอนแต่แค่เอามาให้นักเรียนดูว่าถ้ารายวิชาเคมีไฟฟ้าเขาจะละเอียดประมาณนี้แหละนะคะ อ่ะอีกมาสัก 2-3 สไลด์เดี๋ยวจะไปทำแบบทดสอบกัน อ่ะอันนี้เป็น บทสรุปนะคะ บทสรุปของปฏิกิริยารีดอกนะคะ ปฏิกิริยารีดอกมีอยู่ 2 ปฏิกิริยาด้านในก็คือ oxidation กับ reduction อันนี้ปฏิกิริยา oxidation วิธีการดูปฏิกิริยา oxidation นะคะ oxidation ให้อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนจะอยู่ไกลๆ จะอยู่ทางฝั่งผลิตภัณฑ์ reduction รับอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนจะอยู่ทาง สารตั้งต้นนะคะ อันนี้เป็นสมการรวมก็คือเขียนสองสมการเอามารวมกันเลยนะคะ เนี่ย เอามารวมกัน และไม่ต้องเขียนตัวอิเล็กตรอนด้านในนะ เนี่ย อันนี้คือสมการรวมนะคะ เดี๋ยวขอรีนะ ขอล้างก่อนไม่สวย อ่ะ ให้ดูรูปแบบสมการทีนี้เทคนิคการจำนักเรียนจำตรงนี้นะ ตารางเนี้ย เป็นเทคนิคการจำ ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ จะให้อิเล็กตรอน สารที่เกิดขึ้นเรียกว่าตัว reduce ตัว reduce นะคะ เลข oxidation เขาจะเพิ่มขึ้น นี่ จาก0ไปเป็นบวก2ดูจากประจุด้านบนนะคะ ส่วนปฏิกิริยา reduction จะเป็นการรับอิเล็กตรอน ตัวสารที่เกิดขึ้นเรียกว่าตัว oxidize นะคะ เลข oxidation จะลดลง จากบวก2กลายไปเป็น0อันนี้คือปฏิกิริยา reduction ที่นี้มิดมีเทคนิคการจำง่ายๆนะคะมิดจะท่องแบบนี้ตอนที่มิดเรียนมันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของแต่ละคนนะมิดจะท่องว่า re รับลด ox ให้เพิ่ม re รับลดหมายถึง ปฏิกิริยา reduction รับอิเล็กตรอน เลข oxidation ลดลง ox ให้เพิ่มหมายถึงปฏิกิริยา oxidation ให้อิเล็กตรอน เลข oxidation เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นเทคนิคการจำนักเรียนก็จดไป ถ้าใครจะจำแบบนี้ก็ได้ก็คือ re รับลด ox ให้เพิ่ม อ่ะทีนี้ เทคนิคการจำของมิสเมื่อกี้นี้นะคะ re รับลด ox ให้เพิ่มให้นักเรียนถ้าแปลเป็นความหมายก็คือปฏิกิริยา reduction รับอิเล็กตรอนเลข oxidation ลดลงนะคะ ox ให้เพิ่มหมายถึงปฏิกิริยา oxidation ให้อิเล็กตรอนเลข oxidation เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้คือเป็นเทคนิคการจำของแต่ละคน อ่ะทบทวนซ้ำเมื่อกี้นี้มิสสอนเทคนิคการจำไปว่ายังไงนะคะ ทุกคนเปิดสัญลักษณ์ใหม่ มิสขอเช็ค จากตรงนี้นะคะ เปิดสัญลักษณ์ใหม่มิสสอนท่องว่ายังไงนะเวลาจำ re อะไรนะคะ ท่องพร้อมกัน re อะไรเอ่ย re
รีดัก
re รับ
Reduction
เอาแบบเทคนิคการจำรีรับลดอ่ะพูดพร้อมกันรีรับ
รีรับ รี
รีรับ
รีรับลด รีรับ
ลดโอเคออกให้เพิ่ม
ยีราฟรถ ให้เพิ่ม
<laughs> ออก
ออกให้
ออก
ให้
เพิ่ม
ให้เพิ่ม
โอเคค่ะ ทีนี้ขอตัวแทนแปลให้มิตรฟังหน่อยว่ารีรับลดหมายถึงอะไร บวกคะแนนเพิ่มนะคะใครที่จะแปลความหมายนี้รีรับลดใครที่จะแปลกดเครื่องหมายยกมือค่ะ บวกคะแนนเพิ่มนะคะรีรับลดหมายถึงอะไร ปฏิกิริยาอะไรเอ่ยรี รับ ลด ได้ไหมคะนักเรียนท่องไปแต่นักเรียนต้องรู้ความหมายด้วยนะไม่ใช่รีรับลดออกให้เพิ่มแต่ว่าแปลไม่ได้นะคะรีรับลดถ้าแปลก็คือปฏิกิริยา reduction รับอิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันลดลงนะคะนี่คือครึ่งแรกท่อนแรกนะคะ ออกให้เพิ่มหมายถึงปฏิกิริยาออกซิเดชันให้อิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณนี้ อ่ะอันนี้เป็นบทสรุปนะคะบทสรุปปฏิกิริยารีดอกมี2ปฏิกิริยาคือ oxidation กับ reduction ซึ่งที่นักเรียนเรียนมาทั้งหมดเลยหลายๆสไลด์ประมาณ30กว่าสไลด์เนี่ย สรุปเหลือเป็น2สไลด์ก็คือหน้านี้ที่สำคัญนะหน้านี้1อันนะคะก็คือ ปฏิกิริยา oxidation เนี่ยให้อิเล็กตรอนเลข oxidation เพิ่มขึ้น ปฏิกิริยา reduction รับอิเล็กตรอนเลข oxidation ลดลงใครจะถ่ายรูปหน้านี้เก็บไปก็ได้นะคะ ใครจะถ่ายรูปหน้านี้เก็บไปก็ได้ อ่ะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะคะที่เป็นสรุป อ่ะนี่คือปฏิกิริยา redox นะคะที่เอาให้ดูเป็นตัวอย่าง 0เลข0เลข2ด้านบนตรงนี้ค่ะคือเลข oxidation ที่เขาเอามาให้ดูนะจาก0ไปเป็นบวก2แบบเนี้ยแปลว่าเลข oxidation เขา เพิ่มขึ้นนะคะจาก2ไปเป็น0แบบเนี้ยแปลว่าเลข oxidation ของเขาลดลง ในปฏิกิริยา oxidation จะมีตัว reduce หรือตัวถูก oxidize ในปฏิกิริยา reduction จะมีตัว oxidize หรือตัวถูก reduce นะคะจบแล้วนะคะนี่คือเนื้อหาของปฏิกิริยา oxidation ที่นี้ไปทำแบบทดสอบ เพื่อเก็บคะแนน ดังนั้นถ้าใครไม่ได้ทำแบบทดสอบนี้ระหว่างที่ทำเข้าไม่ได้เข้าไม่ทันหรือว่าเน็ตหลุดนะคะ นักเรียนจะต้องติดต่อมาเพื่อทำพร้อมกับคนที่เขาขาดเรียนนะคะขาดลาเรียนดังนั้นรีบเข้าห้องมาทำแบบทดสอบให้ทันนะคะ วันนี้เข้าเรียนแล้วก็ทำแบบทดสอบให้เรียบร้อยใครที่ได้คะแนนเยอะตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนแล้วก็อย่างที่มิตรบอกเลยว่ามากกว่า5ข้อในแบบทดสอบเนี่ย มิตรเอาไปออกข้อสอบปลายภาคด้วยนะคะดึงไปมากกว่า5ข้อเลย ไม่อธิบายแล้วนะว่าแต่ละข้อถามอะไร เพราะว่าเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วคาบที่แล้วนะคะเนื้อหาคาบที่แล้ว ให้เวลาในการเข้าห้องนะคะ2 นาทีเท่านั้น รีบกรอกรหัสเข้ามาเลยนะคะ รหัสในการเข้าห้อง 844411 นะคะ 844411 ใครพร้อมแล้วกรอกเข้ามาเลยนะคะ ครบ2 นาทีมิดกดเริ่มแบบทดสอบเลย ดังนั้นคนที่เข้าไม่ทันจะต้องดูโค้ดด้านบนและตามเข้ามาทีหลังนะแฟงเข้ามาแล้วนะคะโหเร็วมากนะคะ แฟงเมเปิลปาล์มใครที่ยังไม่ได้เข้ามากดเข้ามาเลย ถ้านักเรียนไม่ได้ทำแบบทดสอบวันนี้ นักเรียนจะต้องมาตามทำในช่วงเย็นวันใดสักวันหนึ่งที่มิสะดวกและนักเรียนส่วนใหญ่สะดวกคนที่เขาไม่ได้เข้าเรียนนะคะ คนไหนที่สะดวกก็คือจะต้องมาทำแต่ว่านักเรียนจะได้คะแนนเยอะเหมือนคนที่ สมมุติว่าคนที่ทำในวันนี้เต็ม10เขาทำได้10มิก็ให้เขา10เลย แต่คนที่มาตามทำทีหลังอย่างเงี้ยมิจะให้นักเรียนเต็ม10ไม่ได้นะคะ ก็จะต้องหักออกสัก1คะแนน2คะแนนเพราะว่ามาทำทีหลัง ดังนั้นเข้ามาทำในคาบให้เรียบร้อยดีกว่านะคะตอนนี้เข้ามา8 คนแล้ว
รหัสอะไรคะ
อะไรนะคะ
รหัสอะไรคะ
รหัสในการเข้าห้อง 844411 ค่ะลูก ตรงนี้นะ เห็นโค้ดไหมคะลูก
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เข้าได้ไหมเอ่ยตอนนี้เข้ามา 13 คนแล้วนะคะ อีก1นาทีมิตรจะกดเริ่มแบบทดสอบนะคะ อีก1นาทีมิตรจะกดเริ่มแบบทดสอบระหว่างที่นักเรียนทำอยู่นะคะ สมมติว่านักเรียนทำอยู่แล้วซูมแล้วซูมตัดไปก่อนนะคะ สมมุติว่าทำอยู่แล้วซูมตัดไปก่อน นักเรียนไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่ามิสจะเปิดห้องสอบนี้ให้จนกว่าจะหมดเวลาของคาบนี้นะคะจนกว่าจะหมดเวลาเรียนของคาบนี้เลยก็คือ 5:50 นะคะมิสจะเปิดให้จนถึง 5:50 จนกว่าจะปิดห้องดังนั้น สมมติว่านักเรียนทำถึง8ข้อแล้ว แต่ว่าซูมมันตัดไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเวลาเรียนนะคะ แต่คนที่ทำเสร็จแล้ว สมมติว่าทำเสร็จแล้วซูมตัดปุ๊บนักเรียนก็ไปพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำตามสบายได้เลยนะคะตอนนี้เข้ามา18คนแล้วนะคะ มีใครยังไม่ได้เข้ามาอีกไหมคะมิจะกดเริ่มแล้วนะ ครบเวลาของมิตรแล้วนะคะมิตรขออนุญาตกดเริ่มแบบทดสอบเลยนะคะ ทีนี้ถ้ามิตรกดเริ่มไปแล้ว รหัสโค้ดจะอยู่ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวมิตรขอกดเริ่มก่อน
หนูยังไม่เข้าหนูยังไม่เข้าเลยค่ะ
L กดตามเข้ามาได้นะคะ รหัสโค้ดอยู่ด้านบนนะ อ่ะ L รหัสโค้ดอยู่ตรงนี้นะคะลูก 844 411 L เข้าได้ไหมคะลูก กดตามเข้ามา
เข้าได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะทำได้เลยค่ะ ลงมือทำแบบทดสอบได้เลย ค่อยๆอ่าน ค่อยๆทำ เปิดหนังสือประกอบได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้10 คะแนนเลยนะสำหรับบทนี้ สำคัญนะคะ แล้วส่วนหนึ่งของข้อสอบมิดเอาไปออก ข้อสอบปลายภาคด้วย ดังนั้นมิดต้องรีบ
เอ็ดครับผมยังไม่ได้เข้าเลย
มีโค้ดอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะลูกเห็นโค้ดไหมเอ่ย 844 411 กรอกเข้ามาได้ไหมคะ มันเหมือนมันจะกรอกตามเข้ามาได้นะคะ ถ้ายังเข้าไม่ได้ รหัสโค้ดอยู่ด้านนี้นะคะ ที่มีต้องกดเข้ามาเริ่มเลย เพราะว่ามีเพื่อนที่เข้ามาถึง 20 คนแล้วนะคะ มีต้องกดเริ่มเลย ไม่นั้นเดี๋ยวเขาจะมีเวลาทำข้อสอบน้อย คนที่ยังเข้าไม่ได้นักเรียนกดตามเข้ามา โอเค มีคนตามเข้ามาแล้วนะคะ โค้ดอยู่ด้านบนตรงนี้ ลงมือทำเลยนะคะ ระหว่างที่นักเรียนทำนะคะ มิตรจะ เลื่อนแบบทดสอบไปด้วยนะคะ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆ แต่เวลาที่นักเรียนมาย้อนดูใน YouTube นักเรียนจะได้ดูข้อสอบนะคะ แล้วข้อสอบค่อนข้างยากในเรื่องของปฏิกิริยา reduction redox เนี่ย ดังนั้นพยายามทบทวนเนื้อหานี้ เพราะว่ามิตรดึงข้อสอบพวกนี้มาออกข้อสอบปลายภาคด้วย แล้วก็ไม่ต้องรีบทำไม่ต้องกดรัวๆๆๆเพราะว่าถ้าคะแนนนักเรียนน้อยมีช่วยอะไรนักเรียนไม่ได้นะ ค่อยๆทำ ตอนนี้ซูมเหลือเวลาอีกประมาณ2นาทีซูมจะตัดนะคะ แล้วก็มีนักเรียนประมาณ 8-9 คนประมาณ10คนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ คนที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าซูมตัดนักเรียนก็ไปพัก ดื่มน้ำเข้าห้องน้ำตามสบายของนักเรียนได้เลย ส่วนคนที่เหลืออยู่อีกไม่กี่ข้อนะคะ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆถึงให้ซูมตัดไปแล้ว แต่มิกยังไม่ปิดห้องแบบทดสอบนะคะ หนูทำไปเรื่อยๆ แล้วพอหนูทำเสร็จหนูก็ไปทานข้าวไปพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำนะคะมิกก็จะเช็คคะแนนให้นะคะ ก็จะเปิดห้องให้จนกว่า จะหมดเวลาเรียนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเหลืออีกไม่กี่คนที่ยังกำลังทำอยู่ทีนี้ก็จะมีนักเรียนบางคนที่ได้คะแนนค่อนข้างเยอะคือเต็มเลยบางคนก็9ข้อ7ข้อ8ข้อนะคะ ส่วนคนที่คะแนนนักเรียนยังไม่ถึง5คะแนนมิจะเก็บคะแนนตามจริงที่นักเรียนได้ไปก่อน แล้วในคาบวันพรุ่งนี้ถ้ามีเวลามิจะให้แก้ตัวตรงส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นวันนี้ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราได้คะแนนน้อยกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพรุ่งนี้อาจจะเปิดโอกาสให้แก้ตัว แต่ถ้าไม่มีเวลาพรุ่งนี้เวลาไม่พอก็จะไม่ได้แก้ตัวนะคะสำหรับวันนี้คนที่เสร็จแล้วสามารถออกจากห้องไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะซูมใกล้จะตัดแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะลูก คนที่ยังทำไม่เสร็จก็คือทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
ไปก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เสร็จแล้วสามารถออกจากห้องซูมได้เลยนะคะ